สวัสดีค่ะ วันนี้มดอยู่ที่ Daisy Diva นะคะ ที่สาขาเอามาตึกอัลมาลิงตรงชิดลมค่ะ ก็ มาทำสวยนิดนึงเข้ามาจากหัวหินนะนะ ก็เพื่อนๆคงได้เห็นแล้วนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมดออกกำลังกายเลย แล้วก็ มดก็อัปเดตให้ดูแล้วว่าน้ำหนักมดลดลงประมาณสองกิโล สัดส่วนเนี่ยยังไม่ได้ลดลงมากเท่าไหร่มันอาจจะเป็นการคือไขมันที่เรา burn ออกแล้วก็มีการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น มดก็เลยมาที่ Daisy Diva เพื่อว่ามาใช้เครื่อง Laser เพื่อช่วยในการกระชับผิว คือเราออกกำลังกายแล้วใช่ไหมคะ คนที่ดูแบบตัวอวบมากๆอย่างมดเนี่ยอ้วนๆอวบๆเนี่ย พอเราออกกำลังกายไปเนี่ย เมื่อเมื่อน้ำหนักเราลงเนี่ยผิวมันก็อาจจะดูแบบ แบบอย่างเงี้ย <laughs> ผิวมันก็จะดูแบบหย่อนหย่อนหย่อนนิดนึงแบบไม่กระชับก็เลยว่าโอเคงั้นมดต้องใช้วิธีแบบสองอย่างเข้าด้วยกันแล้วคือ ออกกำลังกายด้วยตัวเองแล้วก็มาใช้ Laser เพื่อกระชับผิวเข้าไปไม่งั้นมันอาจจะดูหย่อนคล้อยมากไปก็ได้นะคะ วันนี้จะทำสองตัวด้วยกันก็คือทำ Ultralipo เป็น คลื่นอัลตราซาวด์ที่ลงไปในชั้นของไขมันที่เป็นก้อนแข็งที่อยู่ลึกๆ ซึ่งตัวนี้ค่ะมดจะทำในส่วนของต้นขา เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าแบบเอ้ยมดขาเล็กโครงเล็กขาเล็กจริงกระชับมีกล้ามเนื้อแล้วล่ะ แต่ว่าช่วงต้นขาค่ะมันมีไขมันที่สะสมมานานนะมันก็จะดูแบบ เป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ แล้วก็ส่วนของหน้าท้อง เอ่อแล้วก็ต้นแขน มันมันเหลวแล้วมันจับแล้วมันจะนิ่มๆอะค่ะ ก็จะทำตัว Accent เพื่อช่วยกระชับผิว แล้วก็ช่วยให้ไขมันที่มันเป็นนิ่มๆเนี่ยแตกตัวได้ดีขึ้นนะคะเอ่อยังไงเดี๋ยวไปดูเครื่องกันว่าทำใช้เครื่องอะไร แล้วก็หลังจากนั้นไปดูวิธีทำขั้นตอนต่างๆกันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าตอนทำเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นเครื่อง Accent นะคะ นี่ก็เดี๋ยวเวลาทำพนักงานเขาก็ต้องกดกดแบบว่าตรงนี้แหละคือตั้งค่าพลังงาน หัวก็จะมีสองหัว อันนี้จะเป็นหัวใหญ่ๆ ใช้ทำตัวนะคะ มดเคยทำหัวเล็กแล้ว หัวเล็กเนี่ย ตัวนี้ ใช้ทำกับหน้าได้ เครื่อง Accent สามารถใช้ทำกับหน้าได้นะคะ ต่อไปจะเป็น Ultralipo ตัวนี้ไม่เคยเล่นเลย Ultralipo System เป็นตัวน้องเขียว ก็เขียนว่า Ultralipo เลยอะค่ะ เขาจะมีอยู่สองหัวด้วยกัน นี่หัวนี้แล้วก็ หัวนั้น ลักษณะก็คือว่าเห็นบอกว่าคือเขาจะต้องใช้หัวหนึ่งที่เป็นการปล่อยหัวนี้น่าจะเป็นหัวนี้ค่ะเอ่อเป็นการปล่อยคลื่น คลื่นอัลตราซาวด์ลงไปก่อน เดี๋ยวนะ แอบดู อ่า ใช่ หัว หัวนี้ค่ะ หัวนี้ปล่อยคลื่นลงไปเพื่อสลายไขมันก่อน แล้วสักพอทำไป สิบห้า นาทีปุ๊บ ก็จะใช้หัวใหญ่เพื่อการกระชับนะคะ โอเค ก็เครื่องนี้จะชื่อ Ultralipo นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องทำยังไงกับหน้าจอก่อนนะคะ เหมือนตั้งค่าหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะตั้งค่า
อ่าฮะ จากนั้นก็จะมี
ก็ มีเจลนะคะเย็นๆลงที่ขานะคะ
อ่ามีเจล ค่ะ
เย็นนิดนึงนะคะ
เจลเย็นมาก ดีจัง
ใช่
อืม ก็ต้องคุยใหม่ ค่ะ ตอนนี้ก็เราก็เริ่มทำแล้วเนาะ
ค่ะ
คือเครื่องนี้มีกี่หัวคะ
สองหัวค่ะ
อันนี้เป็นหัวอะไรเอ่ย
หัวยิงอัลตร้าแล้วก็อีกหัวหนึ่งจะเป็นกระชับ
อืม
ค่ะ
ก็เวลาทำหนึ่งครั้งก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เสียงหัวเนี้ยมีเสียงด้วย
ใช่ค่ะ
ตืดๆมาก
เสียงจะดังมาก
ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็มดจะรู้สึกอุ่นๆที่ผิวเล็กน้อยแล้วก็เหมือนจี๊ดๆนิดนึงอะค่ะ พอเราทำหัวแรกที่เป็นหัว Laser เสร็จก็
ค่ะ
จะ
ตามด้วย
ทาทาเจลเย็นเพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวที่สอง ซึ่งแตกต่างไงนะคะ
ตัวนี้เป็นกระชับค่ะ ตัวเมื่อกี้เป็นคลื่นอัลตร้า
อืม ค่ะ
นวดนวดเหมือนกันค่ะเหมือนเดิมเลย
อ่า อันนี้จะเย็นๆสบายมากเลย ก็คือเหมือนนวดกระชับจากขั้นตอนที่ปล่อยคลื่นลงไปแล้ว ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอันนั้นประมาณสิบ สิบห้านาทีได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็หัว หัวที่สองนี่ก็ใช้เวลาประมาณห้านาที
ค่ะ
เดี๋ยวมดจะกระชับช่วงหน้าท้องด้วยเครื่อง Accent นะคะ อันนี้พนักงานก็ทาออยล์ลงมาก่อน ตั้งอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะอันนี้
สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยหกสิบ
อ่า โอเค ขอดูหัวหน่อยได้ไหมคะ อ่า จะเป็นหัวหมุนๆแบบนี้
ดีมากเลยค่ะ
หัวที่แตะผิวมันจะเย็นๆนะคะ แต่ว่าพอที่เขาเริ่มหมุนพลังงานลงไปเนี่ย ก็จะร้อน อ่า อันนี้มีแสงแดงๆนั่นคือ
วัดความร้อน
อ่า วัดอุณหภูมิด้วย อันนี้ต้องได้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่คะถึงจะ
ประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ดค่ะ
อ่า โอเคค่ะ ตอนนี้ปรับพลังงานใช่ไหมคะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยสามสิบกับยี่สิบ
ร้อยสามสิบ โอเค เพื่อจะทำช่วงต้นแขนนะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของต้นแขนมดก็ทำเครื่อง Accent เหมือนกันนะคะ แล้วก็วิธีการก็เหมือนกันเลยคือ ทา oil แล้วก็ใช้หัว ลูกกลิ้งหมุน แล้วก็เราก็ต้องรอวัดอุณหภูมิให้ได้ สี่สิบ องศาค่ะ ค่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับการทำ Ultralipo ในบริเวณต้นขาของมดนะคะ แล้วก็ Accent ที่บริเวณหน้าท้องแล้วก็ต้นแขน เอ่อใช้เวลาไปทั้งหมดแค่ หนึ่งชั่วโมงเองเนี่ยทำทั้งหมดเนี่ยก็คือเอ่อในส่วนของ Ultralipo เนี่ย ขาขาข้างละ ยี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนใน หน้าท้องที่เป็น Accent แล้วก็ต้นแขนที่เป็น Accent เนี่ยใช้ข้างละมดไม่รู้ว่ากี่นาทีนะคะ แต่ว่า ทาง น้องๆพนักงานก็บอกว่าใช้วิธีการวัดว่าถ้าเกิดวัดอุณหภูมิได้ถึง สี่สิบ องศาแล้วเนี่ยก็ทำอีกแป๊บเดียวก็พอ เพราะว่านั่นหมายความว่าไขมันใต้ผิวเนี่ยแตกตัวแล้วก็ไม่ไม่ได้กะเวลาว่าต้องประมาณไหนนะคะ ก็ เรียบร้อยก็รู้สึก <laughs> รู้สึกก็สบาย <laughs> สบายค่ะ ตอนทำก็สบายๆก็จะมี Ultralipo เท่านั้นแหละที่ เสียงแบบ มันจะมีเสียงตืดจี๊ดจี๊ดจี๊ดอย่างเงี้ยที่มันดังในแก้วหูหน่อยก็คือ อาจคนอื่นอาจจะรำคาญได้แล้วก็อาจถ้าใครแบบเป็นโรคแบบเสียวฟันเนี่ยก็อาจจะแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ย จี๊ดอะค่ะแต่ว่าเครื่อง Accent เนี่ยไม่รู้สึกเลยเลยสบายแบบสบายมากเลยไม่มีอะไร ก็ยังไงเดี๋ยว ก็ต้องมาอัปเดตอันนี้อันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะว่ามาทำอะไร เอ่อยังไงต้องติดตามกันว่าหลังจากนี้มดกะว่าทุกอาทิตย์นะคะจะเข้ามาทำแล้วถ้า ยังไงก็จะเก็บข้อมูลตึ๊บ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 ไปให้ดูกัน แล้วก็มาดูกันแล้วกันว่า มดตัวมดออกกำลังกายด้วยตัวเองด้วย แล้วก็มาใช้เครื่องช่วยเพื่อกระชับเนี่ย หุ่นจะดู firm ขึ้นแค่ไหนนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ